ไอโย โอไฮโอเอ้ย ไม่ใช่ โอไฮโออันนั้นมันตอนเช้า โกนิจิวะ สวัสดีครับผม กลับมาอยู่อีก ส่วนหนึ่ง วันนี้ก็จะ วันนี้ก็จะ stream เนาะ stream ไม่รู้ทำไม อ้าว รอคนมารอคนมารอคนมา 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 ฮัลโหลสวัสดีน้องต้นกล้า เอ้ย น้องไม่ได้มา สวัสดีน้องต้นกล้าด้วยนะครับผม สตรีม Full เอช ดี ไม่รู้มันเป็นที่ไหน ช่องหรือเปล่า หรือยังไง อ๋อ โอเคเนาะ นี่มาเล่นกับน้อง เอฟ ซี ซึ่ง คนในแคนก็จะมาเล่นด้วย เชิญเชิญเพื่อนมา อืม ไม่ลืมหรอก ลืมได้ไงล่ะ เออ แล้วเจอกันมาสอง ปีกว่ามั้ง ปีเดียวหรือยังไง ไม่รู้ ว่า โอเว่นมาแล้วครับ จังหวะนี้นางออนแล้ว ยังไง อ่ะ เข้ามา ฮัลโหล เงียบจัดประหลัดบอก ทานครับทาน ทานอยู่ ภาพ Full เอช ดี ขออนุญาตให้ยูทำแบบนั้นฮะ ฮะ อะไร ภาพไม่ชัด ก็ ดูไป <laughs> เดี๋ยวจะปรับ เห็นไหมปุ่มขาวขาว เออ ไม่ได้อ่ะ ไปเปลี่ยนชุดไป สตรีม สี่ เค มากทุกคน ใช่ว่า สี่ เค จริงๆ อุ้ยดีไม่บอกครับทุกคน โอเค ให้นาไปเปลี่ยนชุดให้ เออลูกฉันเฮดก่อนดิ อืมพื้นที่มันเต็มอ่ะ ปอเช่ป่ะ ปอเช่ ใช่ ปอเช่ โอ้โห โอเค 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 อันนี้ก็ได้ ชุดนี้ก็ได้ ไม่ว่าอะไร มาใครเข้ามาเล่นเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะเขาบอกภาพชัดมากแป๊บนึงนะให้น้องต้นกล้าเขาปิดแอดมินก่อน อ่ะต้นกล้า เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ เปิดไมค์เปิดไมค์ เปิดไมค์ ไม่ได้คุยกับเพียวครับ ก็ปิดไมค์ stream ไม่รู้ ไมค์ stream กับเกมมันทับกัน ใช่ปะใช่ คนฟัง ได้ยินยังได้ยินยัง ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ไม่ได้ยินใช่ปะ อืม เออ มันไม่ได้ยินเสียงจริงเหรอ เวรกรรม เดี๋ยวครูดูทิ้งครูทิ้ง ไอ้แมวทิ้ง ทิ้งเก่ง พูดเลยพูดเลย พูดเลย พูดเลยได้ยิน โอ้โหแต่ละคนนี่คือแบบทิ้งเก่งกันมากนะทุกคนดู โอ๊ยเจอคน เจอคนครับทำไงดี เจอคนครับทำไงดี เจอคนครับทำไงดีต่อย นี่ นี่นี่จังจะต่อยนะต่อยไม่โดนทำไมจุ๊กเก่งชิบหายเลยไปดีกว่า ไม่คุยกับตัวตัวหรอก มาเราดีดิ โห ไม่มีใครมารับเลยอะ เศร้าอะ รู้สึกแซดนิดๆนะ แซดนิดๆมาก โดนคนในแคนทิ้งกันหมด อืมไม่มีอาวุธเลยอ่ะ เอาอาวุธมาให้เขาเลย เฮ้ยเจอกล่องยาทุกคน โอเคได้อยู่ ในคอมมันติด ภาพไม่เอาคมชัดหรือจอ หรือการ์ดจอกูมันพังหรือยังไง จริงปะจริงสิใช่ใช่สิ ขนาดในคอมนะ ยังชัดขนาดนี้เลยโอ้ย ค้างค้างค้างกระตุกกระตุกมากกระตุกมาก พูดจริง คอมก็กากโทรศัพท์ก็กากอีก เจริญพรโทร เครื่องดูเน็ตดูน่าจะเป็นที่เน็ตมากกว่ามั้งนะ ขอร้องอย่าด่าฉันนะฉันไม่ได้ทำอะไรให้นายผิด นะ ถึงจะทิ้งนายไปก็เถอะ ความทรงจำที่มันเบื่อมันมันอะไรกันครับเนี่ย ทำสิ โอ้ ทำ <laughs> อย่าซ้ำเติมฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสวัสดีตุ่น สวัสดีตุ่น ตุ่นอะไรวะ ตุ่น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  ถ้าอยู่ฟังสตรีมอยู่มารับหน่อย โดนทิ้ง โดนคนทิ้ง โดนคนทิ้งรู้สึกร้องไห้ร้องไห้มากตอนนี้ โอ้เป็นไม่จะไม่มีวี่แวว รับเลยจังหวะนี้นะฮะทำไมครับ คุณไอแม็กซ์ เน่เน่ดิเขาเรียกว่าเน่เน่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมามันมา ยังยัง โอ้โหมีการมามีการมาหาด้วย อืมอืม อืมมีคนยิงเขาอ่ะ ช่างหายช่างหายยิงยิงให้หน่อย เปิดเพลงเพื่อเพื่อฮัท ไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เจม เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งศัตรูมันอยู่แถวๆนี้นั่นแหละมันยิงเขาเมื่อกี้ ต้องตามมาต้องตามแล้วอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวตาย อยู่คนเดียวตายหาแน่นอน อืม มีการฆ่าด้วยแฮะเว้ยเฮ้ย รอก่อนดิ ไม่รอเว้ย ไม่รอเว้ยอันนี้จะรีบไปตายเหมือนกัน ฮะ เข้าวงเถอะเดี๋ยวตาย เข้าวงเข้าวงเข้าวงเขาเข้าวงนะนะ <coughs> เข้าวงนะ ดื้ออีกเอาเอาเข้าวงมา ไอโอเว่นเร็วเร็ว ดื้อจริงๆว่าได้ ว่าได้คุยกันตอนเปิดไมค์แน่นอน วันนี้อาบน้ำเร็ว stream เร็วมาก ไม่มีอะไรทำจริงๆ อืมเข้ามาเป็นห่วง เดี๋ยวยูตายใครจะยู เนี่ยยูตายใครจะใครจะดูเขา อะไรไม่ใช่เว้ยเว้ย เออข้างหลังข้างหลังชิบหายแล้วชิบหายแล้วหลังหลังหลัง หลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์ระวัง สองตัว ไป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 ทางนู้นไปทางนู้น ทางนู้นคน stream มันจะหลุดไปไหน อืมจัดกี่คนวะเนี่ยโหดชิบหาย อัดดีน้องหยาดทิพย์ด้วยนะครับผม กล่าวคืนใส่ เนี่ย กระเป๋าจะเต็มแล้วมีกระเป๋าเวลสามป่ะ มีกระเป๋าเวลสามป่ะ ไม่ตอบอีก เอามีฟาดหน้าเลย โง่นี่ไงไม่ใช่ไอดอปดิรถเออรถเขาเรียกว่ารถ เจอกระเป๋าเลเวลสองแล้วทุกคน นี่คือมหาเกลือ <coughs> มันมันแล้วแต่คุณภาพ stream เขตที่ปลอดภัยลดลงจ้ะ สวัสดีสามคนดูด้วยนะคะผมวันนี้ stream เบื่อพรุ่งนี้ stream ในคอมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วง อาจจะเล่นบาง map ไม่ได้นะเพราะว่าบาง map เข้าแล้วแม่งตุกชิบหายเลยเชี่ย เรียก airdrop นี่ไหม นั่นนะเขาเรียก airdrop นะ อ๋อใช้ยังไม่ได้ เวรกรรม คิดดูนางตามติดเลย โดเนทได้นะคะผม ลืมใส่ทิ้งลืมใส่เบอร์โดเนทไว้ อะไร ฟันอะไร ฟันดาบไหม ไม่ตามไปแน่นอนเลย เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไม่ให้ตายฟรีๆด้วยเลย เอาเรื่องว่ะ ทำไมทรงผมเขาเป็นแบบนี้วะ ฮัลโหลทรงผมบักแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะ